เข้าใจว่าวันนี้ประมาณห้าโมงเย็นจะมีการประชุมกันใช่ไหมครับก็คงต้องฟัง การประชุมร่วมกันระหว่างสองพรรคแต่ว่าผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีเวลาได้ทำงาน เยอะแล้วก็ได้ รวบรวมข้อมูลของที่คณะทำงานสิบสองคณะได้มีการทำงานกันมาของภายในเพื่อเพื่อไทย ที่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็มีความกังวลเรื่องนี้มาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภาระหนี้เสียที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเป็นเรื่องของ เอฟ ที เอ ที่ยังค้างการเจรจาอยู่ นะครับพร้อมทั้งประเทศเพื่อนบ้านคู่แข่งก็มีการแย่งแหล่งเงินทุนพอสมควรนะครับถ้าเกิดเราไม่รีบเจรจาเราไม่รีบจัดการตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเอลนิโนเรื่องภัยแล้งเรื่องราคาพืชผล นะครับ หลายๆเรื่องเนี่ยผมว่าผมว่า เป็นประเด็นสำคัญมากกว่านะครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็สถานการณ์ก็บีบบังคับให้มีการ ให้มีการต้องเร่ง จัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่าครับ
ถ้าดูจากสถานการณ์คุณพิธาจากการโหวตครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นเสียงสนับสนุนจากสวเอง หรือว่าจะเป็นข้อบังคับเรื่องญัตติซ้ำ เพื่อไทยคุณเศรษฐาเองในฐานะหนึ่งในหนึ่งแคนดิเดตของเพื่อไทยเองพร้อมไหมคะ
ผมว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่จริงๆแล้วเราคุยไปสี่เดือนที่แล้ว นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดไม่พร้อมก็คงไม่ไม่มี รายชื่อผมก็เป็นหนึ่งในสามแคนดิเดต ของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนครับว่า จับเราพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำ หรือว่าในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เรื่องสำคัญที่สุดวันนี้ที่ที่ผมได้รับมอบหมายให้มาทำเนี่ยคือเรื่องเศรษฐกิจคือเรื่องเตรียมความพร้อมในการที่เราจะ มีการจัดตั้งรัฐบาล เรานี่หมายความว่าพรรคแปดแปดพรรคร่วมก่อนนะครับจนกระทั่งมีความเห็นแตกต่าง นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมการในเรื่องของนโยบายที่การประชุมครม.นัดแรกเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ
หากรูปแบบการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีพรรคก้าวไกลอะฮะคุณเศรษฐาพร้อมรับตำแหน่งตรงนั้นไหมครับ
อันนี้ยังไม่ทราบไม่มีการคุยกันครับก็ตามที่คุณภูมิธรรมได้กล่าวไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็ต้อง ถ้าเกิด มีเห็นแตกต่างจากพรรคแปดพรรคก็ต้องกลับไปคุยกันเองในคณะกรรมการบริหารครับเพราะพรรคเพื่อไทยเองก็มี แคนดิเดตนายกสามท่านนะครับตรงนี้ต้องให้เกียรติกรรมการบริหารผมคงไม่ก้าวล่วง ถ้าบอกว่าให้เขาโหวตให้ใครก็คงเป็นไปได้นะครับ
แล้วถ้าสมการเพิ่มขึ้นมานอกจากแปดพรรคมีสมการอื่นเพิ่มขึ้นมาอย่างพลังประชารัฐหรือพรรคอื่นๆที่นอกเหนือจากแปดพรรคคุณเศรษฐาพร้อมที่จะเป็นนายกไหมคะ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ผมว่ายังยังไกลเกินไปครับวันนี้ต้องมีประชุมของแปดพรรคก่อน นะครับ
แต่ แต่ไม่ว่ากรรมการบริหารมองยังไงเนี่ยฮะ ทั้งสมการไหนก็แล้วแต่ถ้ากรรมการบริหารมอบให้คุณเศรษฐารับตำแหน่งตรงนี้ก็พร้อมตามกรรมการบริหารใช่ไหมครับ
ก็ต้องก็ต้องก็ต้องไปว่ากันตรงนั้นก่อนครับมันก็ยังมีเอ่อมีหลักการอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องมาคุยกันนะครับตรงนี้อย่างอย่างอย่างที่บอกครับเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับใครจะมาร่วมหรือไม่ร่วมหรือว่าจะเป็นส่วนไหนอย่างไรเนี่ย เรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนเรื่องการเร่งจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้ครับ
เงื่อนไขการรับตำแหน่งนายกเข้าไปเสนอชื่อ
โอ้ยังไม่ได้อย่าไปคุยถึงเงื่อนไขเลยครับมันเรื่องเราไม่เราไม่มีเงื่อนไขทั้งสิ้นยังไม่มีครับยังยังวันนี้ยังต้องมาต้องต้องมาดูเรื่อง ราคาน้ำมันต้องต้องมาดูเรื่องเอ่อ เอฟ ที เอ มาดูเรื่องเอ่อเอลนีโนมาดูเรื่องอะไรหลายๆเรื่องครับ ผมว่าผมว่าในระยะที่ผ่านมานี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเองก็ ผมว่าเขาเขาอาจจะไม่พูดนะ แต่ว่าเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะเป็นห่วงกันมากกว่านะครับเราเองเราเราเรา อย่าลืมว่าเราเป็นนักการเมืองเนี่ย หน้าที่นักการเมืองคืออะไร หน้าที่นักการเมืองคือดูแลพี่น้องประชาชนไม่ใช่มาเล่นการเมือง
อืม
ถึงแม้ว่าคำมันจะเป็นนักการเมืองก็ตามที นะครับการดูแลพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้ นะครับ
คุณเศรษฐาคะไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอทางออกหรือว่าวิธีเสนอแนะยังไงเพื่อให้สถานการณ์มันมันไปได้
ครับ
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยแล้วก็แปดพรรคแต่พรรคเพื่อไทยก็ จะโดนกระแสตีกลับมาตลอดแม้แต่คุณเศรษฐาเองเนี่ยก็จะถูกมองว่าอยากเป็นนายกรัฐมนตรีอยากจะ ขึ้นเป็นรัฐบาล อันนี้คือจะจะรับมือกับยังไงในเพราะตอนนี้กระแสมันลุมกลับมาที่พรรคเพื่อไทยแม้แต่การให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมที่รายการโทรทัศน์เมื่อเช้า ก็ถูกตีกลับมาพรรคเพื่อไทย
ผมพูดสั้นๆนะครับว่าคงครับนะครับก็ก็ต้องรับครับ ก็คือครับนะครับแต่ว่าผมพูดไปแล้ววันนี้ผมพูดไปสามหนแล้วว่าคำว่าครับนี่ไม่ได้เขารับหรือไม่รับเป็นครับนี่คือรับทราบกับเสียงที่ เจ๊ตอบมาว่าจะอยู่ด้วยกันแปดพรรคหรือว่าจะไม่อยู่ด้วยกันแปดพรรคแต่วันนี้เนี่ยเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนเรื่องของเศรษฐกิจผมอาจจะมีคำพูดเหมือนกับเป็นเสียงตกร่องนะครับแต่ว่าไปดูเมื่อเสาร์ที่ที่ผ่านมาที่รับทำการบ้านมาแล้ว ได้ work กับคณะทำงานสิบสองคณะแล้วเนี่ย พวกเราค่อนข้างที่จะมีความเป็นห่วง นะครับถ้าเกิดกลับไปกับก้าวไกลเราเองเราก็พร้อมที่จะ เสนอนโยบายพร้อมในการประชุมครม.นัดแรกหรือถ้าเกิดเป็นอีกเรื่องอื่นเราก็เราก็พร้อมหมดนะครับเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เวลานี้ นะครับ
คุณเศรษฐาที่สุดแล้วอ่าถ้ากรรมการบริหารว่ายังไงเนี่ยคุณเศรษฐาพร้อมทำตามมติของกรรมการบริหารพรรคใช่ไหมครับ
ผมผม ผมเล่น กีฬาเป็นทีมอยู่แล้วครับยังไงเราเป็นประชาธิปไตยถ้าเกิดคณะกรรมการบริหารมี มติยังไงผมพร้อมน้อมรับครับแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ไม่อยากจะพูดเพื่อเป็นการกดดันหรือว่าหรือว่าอย่างไรทั้งสิ้นเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารที่เขามีอิสระในการ ในการตัดสินครับ
แม้จะถูกมองว่ามีการข้ามขั้ว
อันนี้อันนี้อย่าอย่าอย่าเพิ่งข้ามไปเลยดีกว่าครับวันนี้คุยกันแปดพรรคให้รู้เรื่องก่อนดีกว่า นะครับมันก็มีอีกหลายๆหลายๆเรื่องที่เป็นการเล่นเรื่องการเมืองแล้วก็ วันนี้ผมก็จะขอให้เขาพูดเรื่องเศรษฐกิจด้วยแล้วกันนะครับเพราะเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนสนใจนะครับวันนี้เราเราเราเล่นการเมืองกันมาเยอะมากแล้ว นะครับเรื่องนี้
โอเคนะครับโอเคครับ
ขอบคุณครับทีมที่วันที่ ย่อนานไม่ได้เข่า ไม่ต้องย่อไปเยอะ ไม่ได้ป้าไม่ได้เตี้ยผมสูง โอเคครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับรายงานสดจากพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้นะครับคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยนะครับเดินทางมา เข้าพรรคเพื่อไทยก่อนการประชุมหารือกับแกนนำซึ่งในวันนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับทางพรรคก้าวไกลก็จะได้มีการ นะครับสัมภาษณ์ให้กับ สื่อมวลชนด้วยท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์